สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรามาพบกันในการทำคลิปดวงการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ชาวธนูนะคะ ครึ่งปีหลังแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างต้องมาลุ้นกันนะคะ สำหรับการอ่านดวงตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อ่านแน่เลยอาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ โอ้พลังงานขึ้นมานะคะ ถือว่าดีนะ 3 ใบแรกนะคะ มาดูกับอีก 3 ใบนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีจะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้ ใครที่อยากที่จะดูเป็นดวงส่วนตัวนะคะ แอด Line เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา 65 รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ โอเคเลยนะคะ พลังงานของธนูเองนะคะ ใบแรกนะคะ ใบแรก โอ้คุณได้พลังของเมจิกนะคะ ปาฏิหาริย์ดีๆนะคะ สิ่งดีกำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวธนูแล้วนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรที่มันร้ายแรงนะ ดวงชะตาของชาวธนูนะคะ ปี 68 นี้พลิกผันมากๆนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ แต่ว่ากรกฎาคมนี้นะคะ จะมีปาฏิหาริย์ดีๆอะไรที่คุณอธิษฐานขอไว้นะคะ มาบังเกิดให้กับคุณแล้วนะคะ พลังงานของเมจิกนะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างที่ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าคุณจะสามารถทำได้สามารถผ่านมันไปได้ คุณจะผ่านไปได้แบบปาฏิหาริย์มากๆนะคะ เมจิกตรงนี้ มาดูพลังงานใบต่อไปนะคะ Holy Mountain นะคะ เหมือนเป็นพลังงานของ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ กรกฎาคมนี้ธนูจะไปมูที่ไหนหรือเปล่า ไปขึ้นเขาหรือเปล่านะคะ ไป ขึ้นสู่ ดำเนินรอยอะไรนะ ไปตามรอยพระพุทธบาทหรือเปล่านะคะ ขึ้นเขา หรือไปถ้ำนาคานะคะ ขึ้นเขาลงห้วยอะไรบางอย่างเพื่อไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบูชาไปมูอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นการไปมูเพื่อแก้บนหรือการไปมูเพื่ออธิษฐานขออะไรบางอย่างนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้สมหวังตรงนั้นด้วยนะคะ Beauty Way โอ้ธนูนะคะ คุณกำลังจะพบกับหนทางที่สดใสมากๆนะคะ ใครที่ตกงานอยู่กำลังมีโอกาสใหม่งานใหม่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ หรือบางคนที่ เจอความรักที่ไม่ดีนะคะ เพิ่งอกหักนะคะ คนโสดจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเป็นความหวังที่สวยงามให้กับชีวิตของคุณนะคะ หรือปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณติดขัดอยู่นะธนูนะคะ คุณจะพบทางออกทางแก้ไขที่สวยงามนะคะ โอ้พลังงานเหมือนต่อกันนะ แต่ว่า มันอาจจะมีทางเลือกเข้ามาหลายๆอย่างนะคะ หลายๆทางเลือกให้กับคุณก็ได้นะคะ บทที่มันจะไม่มีเหมือนมันเจอทางตันมันก็ตันเนาะธนูนะ แต่บทที่มันจะมีทางเลือกมีโอกาสเลือกมี choice มี option มันจะเข้ามานะคะ ทำให้คุณต้องคิดหนักก็ได้นะคะ เพราะนั้นไพ่บอกว่า choose wisely นะคะ ใช้ สติปัญญาในการคิดพิจารณาให้รอบคอบนะคะ กับการที่คุณต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ หรือการที่คุณต้องแก้ปัญหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาด คุณจะทำมันได้สำเร็จนะคะ หรือคุณจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะธนู พลังงานของใบต่อไปนะคะ Accelerate Motion โอ้ ความหวังกำลังใจมาแล้วนะคะ ชาวธนูนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะเหมือนกับเคยท้อเคยถอดใจนะคะ หรืออะไรที่คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ Magic แล้วก็ Accelerate Motion คุณกำลังเหมือนกับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกำลังจะพยายามทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ ธนูนะคะ ความมุ่งมั่นของคุณเนี่ยอาจารย์ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เพียงแต่อย่าท้อนะ เพราะว่าธนูคุณแบบมีไอเดียมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือ New Beginning นะคะ ใครที่กำลังจะเดินไปในเส้นทางใหม่ รับงานใหม่ๆ รับโปรเจกต์ใหม่ๆ รับบทบาทหน้าที่อะไรใหม่ๆ หรือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นสักทีในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อุปสรรคพ้นผ่านแล้วนะอาจารย์ว่าอะไรที่ติดขัดอยู่ อะไรที่เคยจบไปคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับเส้นทางที่ Beauty Way นะคะ มันสวยงามมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ ชาวธนูนะคะ ค่ะ ธนูมาลุ้นกันต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ โอ้ พลังงานใบแรกมาพร้อมกับ Judgment นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ Judgment ผ่านพ้นสิ่งอะไรที่มันเหนื่อยๆหนักๆไปได้นะคะ เปิดรับโอกาสดีๆนะคะ จังหวะชีวิตที่กำลังจะมีข่าวดีเรื่องราวดีๆนะคะ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ผ่านพ้นวิบากกรรมแล้ว <laughs> นะคะ มาดูกันสิว่าจะยังไงดีนะคะ มีไพ่โอ้10ดาบนะคะ อะไรบางสิ่งที่มันเป็นปัญหาคาใจ เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อนะคะ 10 ดาบมันจะจบลงไปแล้วนะคะ 10 ดาบมาพร้อมกับ Judgment นะคะ หรือใครที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จบไปได้แล้วนะคะ ตัดขาดไปได้แล้วนะคะ หมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องความรักนะคะ เพราะว่า1ถ้วยนะคะ เรื่องของความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามานะ หรือบางคนที่ เจอปัญหาความรักที่มัน toxic นะคะ หรือการงานที่มัน toxic นะคะ จบไปแล้วได้เจอกับงานใหม่หรือคนรักใหม่1ถ้วยนะคะ ที่คุณ happy คุณพร้อมที่จะทำหรือพร้อมที่จะเปิดใจรักได้มากกว่าเดิมนะคะ มาดูกันต่อนะ มีไพ่ของ8ดาบค่ะ ขอดูก่อนนะว่า8ดาบจะมาพร้อมกับอะไรนะคะ8ดาบมาพร้อมกับ5ไม้เท้านะคะ เดี๋ยวอาจารย์ โอเคนะคะ น่าจะได้แล้ว มีไพ่ของ9ดาบนะ ดาบมาเยอะเหมือนกันนะธนูนะคะ ค่อนข้างเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเครียดหรือกังวลได้ง่ายนะคะ เพราะว่า5ไม้เท้าอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันก็ยังมีเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนกันนะธนูนะคะ มีไพ่ของ Justice ค่ะ พลังงานของ ความยุติธรรมเข้ามาแล้วนะคะ1เหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่10ถ้วยนะคะ มีไพ่ของราชินีไม้เท้าค่ะ 7ไม้เท้าค่ะ 5เหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ โอ้โห พลังงานของ ชาวธนูนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจารย์ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นปัญหาอะไรที่เข้ามาหาชาวธนูเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มีเข้ามาแบบมาเซอร์ไพรส์คุณมากๆนะคะ ชาวธนูนะคะ คุณพยายามเหมือนกับ สู้ชีวิตนะคะ เหนื่อยใช้ความคิดใช้ความรู้ความสามารถบางทีเหมือนกับไม่ชอบที่จะไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ เหมือนกับพยายามพึ่งตนเองนะ ราชินีไม้เท้านะคะ สู้มาด้วย ตัวคนเดียวก็ได้นะคะ บางคนเนี่ย แล้วก็ปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแปดดาบนะคะ ที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีหมดมันจะเข้ามาจู่โจมคุณอ่ะ มันก็เข้ามาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนชาวธนูเองนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องตั้งรับค่อนข้างหนักในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เหมือนกับทั้งปัญหาเก่าก็ต้องสะสาง ปัญหาใหม่ก็ต้องเร่งแก้ไขนะคะ หรือว่าเรื่องงานเนี่ยคุณรับบทบาทหน้าที่ที่มันค่อนข้างหนักมากๆนะคะ แบกอะไรไว้หลายสิ่งหลายอย่าง ทำหลายบทบาท ทำหลายหน้าที่นะคะ เป็นทั้งหัวหน้า เป็นทั้งคนที่ดำเนินงาน เป็นทั้งคนที่ตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ธนูทำมันมีรายละเอียด มันมีดีเทลอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็ได้นะคะ เพราะนั้นเหมือนคุณต้องใส่ใจกับทุกสิ่งอย่างมากๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ บางคน10ถ้วยขึ้นมานะคะ ต้องดูแลครอบครัวหรือว่า ต้องมีเรื่องนะคะ 1เหรียญ10ถ้วยนะคะ มีเรื่องต้องให้เงินครอบครัวนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่อะไรบางอย่างด้วยก็ได้นะคะ ธนูนะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังโชคดีที่เหมือนกับว่า ปัญหาอุปสรรคในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหา คุณจะสามารถทำให้มันจบลงไปได้นะคะ ยอมเหนื่อยหนักนะคะ 7ไม้เท้า ยอมอาจจะเหมือนกับว่า วิ่งเต้นหรือช่วยเหลือหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่จะทำให้ปัญหามันจบลงไปได้ แล้วคุณรู้สึกว่าโอเคปลดแอกนะคะ กับปัญหาตรงนี้ ไม่ต้องมาคุยแล้ว จบกับคนที่เข้ามาเบียดเบียน เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์อะไรกับคุณนะคะ จนคุณรู้สึกเอือมระอามากๆนะคะ จบสิ้นกันไปนะคะ บุญคุณความแค้นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะธนูนะคะ คุณจะสะสางกับมันได้นะ Judgment นะ เป็นไพ่เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาด้วยนะคะ จบกันไปได้นะคะ หรือบางคนที่ Justice นะคะ มีเรื่องของคดีความนะคะ หรือเป็นคดีที่เกี่ยวกับ1เหรียญ10ถ้วยนะคะ คดีเกี่ยวกับมรดก ปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจในครอบครัวหรืออะไรบางอย่างนะคะ จะสามารถแก้ไขไกล่เกลี่ยกันได้นะคะ หรือถ้ามีเรื่องฟ้องร้องอะไรบางอย่างนะคะ Justice 1 เหรียญขึ้นมาแล้ว มีเกณฑ์ที่ได้รับเงินค่าเสียหายค่าชดเชยนะคะ คดีความจบลงไปได้แล้วนะคะ ธนูนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เหนื่อยหนักแต่ว่ามันจบนะคะ เพราะมีไพ่จบขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่เริ่มต้นใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะ ทั้ง1ถ้วย1เหรียญนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคลียร์ไปได้นะ แล้วปิดโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ถึงแม้ว่ามันอาจจะเข้าเนื้อบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่จบไปแล้ว แล้วก็ไม่ไปทำงานร่วมกับตรงนั้นแล้วนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ไปทำงานกับลูกค้ารายอื่น กับบริษัทคู่ค้าอื่นนะคะ ที่1เหรียญมันจะสร้างผลกำไรก้อนโตให้เข้ามาหาคุณได้นะ ธนูนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อะไรที่มันไม่ดีมันถูกเอารัดเอาเปรียบนะ อาจารย์ว่าคุณเคลียร์ได้แล้วคุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เจอลูกค้า Justice ที่แบบแฟร์ๆกับคุณนะคะ ที่กล้าทุ่มนะคะ 1เหรียญนะคะ กล้าจ้างคุณในมาตรฐานฝีมือในระดับของชาวธนูก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ธนูจะได้กลับคืนมา อาจารย์ว่ามันจะเข้ามาเติมเต็มนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันกลับมามีกำลังใจ กลับมามีความหวังนะ หรือว่าเรื่องงานเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้นะ อยู่ดีๆก็ได้มา ได้เซ็นสัญญาได้ประมูลงานได้นะคะ 1เหรียญขึ้นมาแล้วนะคะ เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตอะไรบางอย่างที่ธนูจะคว้ามาได้ในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ พลังงานขึ้นมาดีมากนะคะ แต่ว่า5เหรียญนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะของ มันมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่ธนูคุณต้องยอมเสียนะคะ ยิบย่อยอะไรต่างๆนะคะ ต้องยอมเสียไปนะคะ เพื่อให้อำนวยความสะดวกในเรื่องงานนะคะ ในเรื่องธุรกิจของคุณให้ ทุกอย่างเนี่ย มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี งานมันลื่นไหลไปได้ด้วยดีนะคะ ลักษณะงานจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ ใครที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ 8ดาบไม่เคยไปทำอะไร ไม่เคยไปพูดให้ร้ายเลยนะคะ แต่เหมือนกับ9ดาบนะคะ แอบพูดอะไรไม่รู้ทำให้เราเครียด ทำให้เรากังวลนะคะ Justice นะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีมาเคลียร์ให้นะคะ หรือว่าคุณได้รู้ความจริงแล้วก็เคลียร์ให้มันจบไป ไม่กล้ามายุ่งกับคุณอีกนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ งานของคุณ7ไม้เท้านะคะ ยังคงเหมือนกับว่าต้องลุยไปข้างหน้านะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ ใกล้จะสำเร็จนะคะอาจารย์ว่าธนูเนี่ยทุ่มสุดตัวมากๆนะคะ ทุ่มแล้วก็ทำให้คุณ เหมือนกับ เห็นถึงความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เพราะนั้น บางคนเนี่ยมันมีงานเข้ามาหลายอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ ธนูต้องจัดลำดับความสำคัญของการทำงานให้ดีหรือว่ากระจายงานให้ดีนะคะ ไม่งั้นเนี่ยความเป็นราชินีไม้เท้าราชาไม้เท้าของคุณเนี่ยคุณจะเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ หรือหาคนเข้ามาช่วยนะคะ หาลูกน้องหาบริวารที่เข้ามาช่วย เรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณให้ เหมาะสมมากยิ่งขึ้นกระจายงานที่ทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยหนักอยู่คนเดียวนะคะ เพราะเดือนนี้ดูแล้ว9ดาบก็ขึ้นนะคะ 5ไม้เท้าก็มานะคะ มันเครียดนะคะชาวธนูนะคะ เพราะนั้นรักษา กำลังใจของตัวเองนะคะ ให้กลับมาเหมือนกับมีพลังนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเหนื่อยหนักทั้งร่างกายทั้งจิตใจเกินไปนะธนูนะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แต่ว่าความเป็นหนึ่งถ้วยนะอาจารย์ว่ามีคนที่ยังรักยังหวังดียังเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่นะคะ หรือ10ถ้วยเพื่อนสนิทคนในครอบครัวนะคะ หรือคนที่เป็นทีมงานเดียวกันกับคุณนี่แหละนะคะ ที่พยายามเข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือ หรือพยายามมาแบ่งเบาภาระของคุณให้ผ่อนจากหนักนะคะ กลายเป็นเบาได้นะคะ เพราะนั้นอย่าเก็บอะไรแบกอะไรไว้หนักมากมายจนคนเดียวนะคะ เหมือนกับพูดกับคนอื่นแบ่งเบาความรู้สึกความกดดันในใจนะคะ แบ่งเบาภาระหน้าที่การงานออกไปบ้างนะคะ ธนูนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลถึงสุขภาพได้นะคะ บางคนปวดหัวตาพร่านะคะ บ้านหมุนนะคะ 8ดาบขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ10ดาบ9ดาบด้วยนะคะ ถ้าไม่รักษาสุขภาพให้ดีนะคะ บางคนเครียดกังวลนะคะ บางคนเหมือนกับ อาจจะต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดอะไรบางอย่างออกไปก็ได้นะคะ เพราะนั้นถ้าไม่ดูแลสุขภาพให้ดีเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ หรือบางทีโรคอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณมองข้ามนะคะ มันบวกกับความเครียด บวกกับร่างกายที่พักผ่อนไม่พอนะ 9ดาบคิดมากนอนไม่หลับเครียดเรื่องงานนอนน้อยนะคะ อาจจะทำให้คุณล้มหมอนนอนเสื่อไปได้ง่ายๆนะ เพราะนั้นกรกฎาคมนี้นะ ดูแลสภาพจิตใจสภาพร่างกายของคุณให้ดีนะคะ ธนูนะคะ คุณยังเหมือนกับยังต้อง เดินทางไปสู่ความสำเร็จนะอีกก้าวต่อไปนะคะ ฉะนั้นต้องบำรุงกันนิดนึงนะคะ ซื้อวิตามินซื้ออะไรมากินกันบ้างนะคะ ซื้ออาหารดีๆมากินกันบ้าง <laughs> นะคะ อย่ามัวแต่แบบว่าอะไรก็ได้แล้วก็ลุยงานอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเรื่องงานก็ขึ้นมาค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวขอดูเรื่อง โชคลาภนะคะ ให้กับชาวธนูดีกว่านะคะ มาดูซิว่าโชคลาภของชาวธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของความรักนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ โอ้ขี่งูมาเลย <laughs> มีโอกาสมีโชคนะคะ ได้โชคได้ลาภหรือไปมูมานะคะ ได้เลขเด็ดมาหรือเปล่านะ มีไพ่ของ The Hermit นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคจริงๆด้วยนะอาจารย์ว่า โอ้ ราชินีเหรียญนะ ธนูอาจจะมีโชคใหญ่นะคะ ถูกรางวัลใหญ่ๆ ได้มรดกนะคะ โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ ที่จะเข้ามาให้กับคุณนะคะ บางคนเหมือนกับอาจจะมีโชคในเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะมีโชคมาจากหลายทางด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของความรักกันต่อนะคะ มาดูเรื่องความรักคนโสดชาวลัคนาราศีธนูกันนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้างกรกฎาคมนี้ คนโสดเจ็บไม่เท้านะคะ เหนื่อยใจ <laughs> เหมือนที่เข้ามามันไม่ค่อยได้อย่างใจ มันไม่ค่อยถูกใจใช่ไหมนะคะ ธนู มีไพ่ของ The Hermit โอ้โห ต้องการคนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าขอคนที่ดูแบบสุขุมนุ่มลึกนะคะ ดูน่าค้นหา ดูน่าท้าทายได้ไหมนะคะ ต้องเป็นคนฉลาดคุยกับคุณรู้เรื่องนะคะ หรือสามารถให้เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำคุณได้นะคะ มีไพ่ โอ้ Judgment ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเทวดาก็เข้ามาเป่าแตรแล้วนะคะ น่าจะนำความรักดีๆเข้ามาให้คุณแล้วชาวธนู ว้าว เขาเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ ราชาถ้วยหรือราชินีถ้วยของคุณนะคะ เขาดูเป็นคนอบอุ่นนะคะ ดูเป็นสาย support สายอบอุ่นอ่อนโยนนะ โอ้โห ธนู ว้าว ตกหลุมรักเขาแล้วนะ 1ถ้วยนะคะ เขาอาจจะตกหลุมรักคุณ หรือคุณตกหลุมรักเขานะคะ รักแรกพบก็ได้นะคะ ตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะ หรือเป็นความรักครั้งแรกที่ได้กลับมาเจอกันก็ได้นะคะ 10 เหรียญ หรือเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ อาจจะมีครอบครัวมาแล้วนะ หรือคุณกับเขาอาจจะรู้จักครอบครัวของกันและกันนะคะ 10 เหรียญ 1ถ้วย อัศวินถ้วย ใช่ค่ะ อัศวินถ้วยถูกแล้ว มีไพ่ของ 8 ถ้วยนะคะ ชาวธนู โอ้ อาจจะเป็นลักษณะของเขาก็เพิ่งอกหักนะคะ เพิ่งเดินหนีออกมาจากความรักหรือเปล่านะคะ หรือเป็นคุณที่ก็เพิ่งอกหักมานะคะ แล้วได้มาเจอกับคนรักแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ Judgment นะคะ เจอแบบบังเอิญ เจอแบบปาฏิหาริย์ เจอแบบพรหมลิขิตมากๆนะคะ ที่ทำให้หัวใจของชาวธนูดูใจฟู ดูมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือทำให้คุณมีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะอายุใกล้เคียงกันนะคะ ไล่เลี่ยกันก็ได้นะคะ ราชากับอัศวินถ้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ ให้กับชาวโสดนะคะ บทสรุปความรักคนโสดชาวธนูนะ มีไพ่เดอะไฮโอ้แล้วเป็นคนดีที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะเลยเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่คุณอาจจะอธิษฐานขอไว้นะคะ ดูอบอุ่นใจดีนะคะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือนะคะ friendly กับคนอื่นมากๆ มีไพ่ของเก้าถ้วยค่ะ มีไพ่ของ Chariot เป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติ เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ เป็นไพ่อัศวิน คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ โอ้หนึ่งดาบด้วย โอ้ธนูคุณรู้สึกว่ากับคนนี้ เขาเป็น option ที่ดีให้กับคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ ตั้งแต่เหมือนกับคุณเริ่มเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่นะคะ เขาเป็นตัวเลือกที่ดี ที่สุดเลยก็ได้นะสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาดูชัดเจนเขาดูจริงใจกับคุณนะคะ จนทำให้คุณเหมือนกับตัดสินใจนะที่จะคบหาดูใจกับเขานะคะ อาจจะเหมือนกับให้สถานะเป็นคนคุยที่เป็นคนพิเศษมากๆแล้วก็ได้นะธนูนะคะ ยังไงก็ขอให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดีวันดีคืนนะคะ ถ้าเป็นคนที่ใช่ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในเดือนหน้านะ แต่ว่าอาจจะต้องไปลุ้นนะ คนโสดไปลุ้นในสถานะมีคู่แล้วนะเดือนหน้า <laughs> ทีนี้มาดูก่อนนะในเดือนกรกฎาคมนี้นะ สถานะที่มีคู่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ Temperance นะคะ พลังงานชาวธนูขึ้นมาแล้ว โอ้ยธนูมีแฟนเด็กเหรอ <laughs> เด็กถือเหรียญนะคะ หรือคุณแอบไปเปย์ใครนะคะ เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบหน้าตาดีรูปร่างดีนะคะ แต่งตัวดีมากๆนะ แต่อาจจะใช้เงินเยอะอยู่นะ <laughs> มีไพ่2ดาบแล้วก็3ดาบนะคะ มีไพ่ของราชาดาบค่ะ เป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้ค่ะ มีไพ่ของ7ดาบนะ แล้วก็ราชินีไม้เท้าค่ะ The Sun นะ ว้าว The Sun ขึ้นมานะคะ มีไพ่ของราชินีเหรียญค่ะ The World ด้วยนะ โอ้ พลังงานขึ้นมานะคะ โอ้ ความรักของชาวธนูนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ 2ดาบ 3ดาบนะคะ ที่มันเป็นสถานการณ์ทางความรักที่มันมีความพลิกผันมากๆนะคะ เหมือนกับวันนี้ดีนะคะ แล้วอยู่ดี Temperance นะคะ ก็มีเรื่องให้ไม่เข้าใจกัน ให้ผิดใจกัน ต้องให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือหึงหวงหวาดระแวงกันนะคะ หรือบางทีเขาเป็นราชาดาบเขาก็งอนใส่เรานะคะ เขาก็อาจจะมีอีโก้สูงอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเหมือนกับธนูก็7ดาบแอบกลับไปง้อเขา <laughs> นะคะ หรือเขาแอบกลับมาง้อคุณนะ ไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยพลังงานความรักของชาวธนูนะคะ กับคนรักของคุณเนี่ย The Sun นะคะ ก็ยังมีเป้าหมายนะคะ ยังวางแผนที่จะ เป็นแฟนที่มั่นคงต่อกันนะคะ เป็นคนรักที่มุ่งมั่นจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันก็ได้นะ The Sun ที่เกิดขึ้นนะคะ หรือบางทีบางคู่แต่งงานแล้วนะ แต่ว่าเป็นคู่ที่พลังงานความรักเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆนะคะ 2 ดาบ 3 ดาบยัง Temperance ขึ้นมาอีกนะคะ บางทีเช้าดีกัน อ้าว บ่ายงอนกันนะ กลางคืนกลับมาดีกันอีกแล้ว นะคะ พลังงาน หมุนไปวนไปวนมาอยู่แบบนี้นะคะ หรือบางคู่มีปัญหากันเรื่องจุกจิกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ โกรธกันทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดีกันเองก็ได้นะ มันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะเป็น คนที่เข้ามาเปย์คุณ หรือคุณต้องไปเปย์เขานะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ในพลังงานของชาวธนูที่อาจจะมีปัญหากันอยู่นะคะ แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ย The World นะคะ อาจจะเป็นความรักทางไกล คู่รักออนไลน์นะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ซึ่งยังมีความหวังนะคะ ที่จะได้เหมือนกับมาครองคู่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่ามันจะไกลสักแค่ไหนนะคะ The World แล้วก็ The Sun ตรงนี้นะคะ หรืออาจจะมีความหวังที่จะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าในช่วงปลายปีหรือเปล่านะคะ ชาวธนูช่วงพฤศจิกาธันวานี้หรือเปล่าที่เขาจะได้มาหาคุณแล้วก็ได้นะคะ สำหรับความรักทางไกลตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ คุยกันไปทะเลาะกันไปต่อนะคะ พลังงานของชาวธนูที่มีคู่นะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะ พลัง The Sun ขึ้นมาแล้วแสดงว่าเป็นคู่กันแล้ว คู่บุญบารมีด้วยนะคะ ยามสงบเราเปิดศึกกันเอง <laughs> นะคะ ยามที่มีเพศภัยนะคะ มีสงครามเราร่วมใจกันสามัคคีกันสู้นะคะ ช่วยกันแก้ไขปัญหานะ ความรักของธนูนะคะ อารมณ์แบบนี้เลย ที่เขามาดูกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ สถานะที่3นะคะ สำหรับชาวธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่8เหรียญขึ้นมาค่ะ 1ไม้เท้านะคะ ฝนตกนะขออภัยมีเสียงฝนขึ้นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ อาจารย์แพ้แอร์มาก <laughs> อยู่แอร์แล้วพอออกไปจากห้องแอร์แล้วเจอความร้อนแล้วก็เป็นหวัดนะคะ ก็เสียงก็บูบี้อีกแล้วมันต้องใช้เสียงนะคะ ก็เลยต้องเลี่ยงนะคะ การอยู่ในห้องแอร์นะ มีไพ่ The Star นะคะ พลังงานขึ้นมาถือว่าดีนะเนี่ย ราชินีถ้วยค่ะ พลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ The Star ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ The Emperor นะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีเมษ เด็กถือดาบนะคะ พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ โอ้ พลังงานของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจารย์ว่ามันเป็นสถานะของคนคุยหรือเปล่านะคะ 8 เหรียญนะคะ แต่คุยกันบ่อย คุยกันไปคุยกันมาจนเริ่มรู้สึกผูกพันนะคะ The Fool นะคะ คุยกันแบบไม่มีสถานะก็ได้นะคะ อารมณ์เหมือนกับเป็น คนที่ สามารถปรึกษานะคะ สามารถเข้าใจกันได้ สามารถ support กันได้นะ คุยกันแบบอิสระนะคะ หรือเป็นลักษณะของ บทที่จะไม่มีปัญหาอะไรบางทีก็นิ่งๆไปทั้งคู่เลยก็ได้นะ แต่พอมีปัญหาอะไรแล้วก็กลับมาคุยกัน กลับมาช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ มันก็เลยทำให้คุณสองคนเนี่ยเหมือนกับมันยิ่งผูกพันนะคะ มันยิ่งเหมือนกับมีความหวังอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันคลิกกันแล้วนะคะ เขาเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณนะ หนึ่งไม้เท้านะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วนะคะ เปลี่ยนจากคนคุยทั่วๆไปนะคะ มาเป็นคนพิเศษแล้ว หรือมาเป็นแฟนกันได้แล้วนะ หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ 1เหรียญนะคะ อยากดูแลใส่ใจกันแล้วนะคะ ให้ความพิเศษต่อกันมากๆแล้วนะคะ หรือเริ่มตกหลุมรักกันแล้ว มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสองคนเนี่ย มี memory มีความทรงจำที่ดีร่วมกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ได้เรียนรู้จิตใจ ได้เรียนรู้ตัวตนของกันและกัน แล้วมันปรับตัวเข้าหากันได้ดีมากๆก็ได้นะคะ เหมือนกับ ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่าใช่นะ The Star ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ยิ่งรู้สึกว่าคนนี้แหละที่อยากที่จะอยู่ดูแลกันไปนะคะ หรือมันก้าวข้ามผ่านตัวตนภายนอกนะ มาสู่ตัวตนภายในนะคะ ที่ ราชินีถ้วยอ่ะ มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน เป็นสาย support สายห่วงใยนะคะ หรือคุยกันไปคุยกันมารู้สึกเป็นห่วงเขายิ่งกว่าห่วงตัวเอง อีกเลย อีกแล้วก็ได้นะคะ พลังงานของชาวธนูตรงนี้นะคะ หรือ The Emperor นะคะ เขาเป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่อาจจะมีอายุแตกต่างจากคุณ แต่ว่าเขาดูมั่นคงนะคะ เขาดูมีความเป็นผู้นำเหมือนกับเขาพร้อมปกป้องดูแลคุณได้นะคะ ถึงแม้ว่าภายในตัวเขาอาจจะมีความดื้อๆนะคะ นิสัยเหมือนเด็กในบางเรื่องบางราวนะ แต่ธนูไม่ถือสานะ อาจจะมองว่าเขาน่ารักนะคะ ชอบจังเลยแบบมีพิษสงอะ <laughs> นะคะ อะไรที่ท้าทายธนูชอบนะคะ เพราะนั้นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีเกณฑ์นะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เปลี่ยนจาก คนคุยหรือคนไม่มีสถานะนะ มาเป็นคนพิเศษมาเป็นแฟนกันได้แล้วนะคะ โอเคเลยนะ พลังงานตรงนี้นะคะ ส่งกำลังใจให้กับชาวธนูด้วยนะคะ ขอให้เป็นความรักที่สดใสนะคะ มีความสุขสมหวังกันต่อไปนะคะ แล้วไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ